พูดกันถึงจอแสดงผลหรือว่าจอคอมจอภาพอะไรก็ตามที่คุณนั่งมองอยู่นะครับ ค่า refresh rate มาตรฐานจะอยู่ที่ 60 Hz นะครับ หรือถ้าให้อธิบายภาษาคนก็คือ มันจะเปลี่ยนภาพนิ่งทั้งหมด 60 ครั้งต่อวินาที จนออกมาเป็นภาพเคลื่อนไหวที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ และ refresh rate 60 Hz เนี่ยมันก็เป็นตัวเลขที่อยู่ในระดับที่เริ่มต้นที่คนทั่วไปสามารถใช้งานได้และรู้สึกลื่นไหลโดยไม่หงุดหงิดนะครับแต่หลายคนจะงงว่าถ้ามันต่ำกว่านี้มันจะหงุดหงิดยังไงนะครับคุณเข้าไปที่ display setting เลยฮะ ไปที่ advanced นะครับ แล้วคุณปรับ refresh rate จอคุณให้เหลือ 30 Hz นะครับ แล้วคุณลองขยับเมาส์ดู แล้วคุณลองเลื่อนหน้าขึ้นลง หรือว่าลากหน้าต่าง Windows ดูนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่า refresh rate น้อยๆ มันแย่ยังไง แต่สำหรับสาย gaming หรือแม้กระทั่งคนทำงานทั่วไปนะครับ ที่ต้องการความลื่นไหลของภาพที่มากกว่าปกติเนี่ยฮะ มันก็จะมีจอประเภทที่ refresh rate หรือว่าการเปลี่ยนของภาพเนี่ยสูงขึ้นนะครับ ขึ้นมาเป็นมาตรฐาน 75 Hz 100 Hz 120 144 165 175 200 240 Hz จนปัจจุบันนะครับเราได้เห็นรุ่นท็อป high-end ประมาณ 300 ถึง 360 Hz เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับไอจอพวกนี้ refresh rate ยิ่งสูงนะครับ ราคามันก็จะยิ่งสูงขึ้นตามลำดับนะครับ จอพวกนี้นะฮะเวลาเล่นเกมเนี่ย เวลาคุณปั่น frame rate ออกมาได้เยอะๆ อย่างเช่นพวกเกม e-sport อย่างเช่น CSGO เกมอะไรก็ตามที่มันต้องการ speed เยอะๆสะบัดเมาส์ไวๆเนี่ยครับ คุณจะเห็นภาพมันลื่นไหลมากกว่า แล้วมันก็จะไม่แบบหน่วงหรือว่าฉีกขาดอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตาคุณเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วย แต่ล่าสุดนี้นะครับเราได้เห็นผู้ผลิต panel จอออกมาเปิดมาตรฐานใหม่กันอีกแล้วนะครับ ในงาน SID Display Week 2022 นะครับ แบรนด์ AUO หรือว่า AU Optronics เนี่ยก็เป็นผู้ผลิต panel จอชื่อดังเหมือนกันนะครับเขามาเปิดตัวและก็จัดแสดงจอ 2 ตัวนะครับ จอตัวแรกเป็นจอ 24 นิ้วสำหรับเดสก์ท็อปนะครับ อีกอันนึงเป็นจอ 16 นิ้วสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ ทั้งคู่นี้มี resolution แบบ Full HD นะครับ 1920 คูณ 1080 ซึ่งก็ไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าไอ้ที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยก็คือเรื่อง refresh rate ที่เราพูดถึงในวันนี้นะฮะ มันสามารถทำได้สูงสุดที่ 480 Hz นะครับ ซึ่งนับว่าเป็นมาตรฐานที่สูงสุดในตลาดณเวลานี้นะครับ ก็คิดภาพแล้วกันนะฮะว่า 1 วิเนี่ยมันเปลี่ยนภาพ 480 ครั้งนะครับ มันจะลื่นไหลจะแค่ไหนนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ response time เนี่ยต่ำกว่า 1 millisec ด้วยนะฮะ panel ที่ใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น panel แบบ Twisted Nematic หรือว่า TN นั่นเอง Panel TN เนี่ยครับเมื่อก่อนนะฮะมันได้รับความนิยมสูงในหมู่ของจอ gaming นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าจุดเด่นของ TN เลยเนี่ยก็คือมันสามารถทำ refresh rate ได้สูงนะครับ ในขณะที่ราคาอะไรต่างๆ มันก็จะต่ำกว่าพวก IPS หรือว่า VA นะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับ IPS มันก็ทำ refresh rate ได้สูง VA ก็ทำ refresh rate ได้สูงเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ TN เนี่ยมันจะมีปัญหาอื่นๆ ที่ด้อยกว่า IPS หรือว่า VA นะครับ หลักๆแล้วนะฮะที่มันแย่กว่าเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของมุมมองภาพนะครับ IPS เนี่ยส่วนใหญ่ 178 องศานะเกือบ180 คุณจะมองฝั่งไหน มันก็ภาพมันก็จะชัดเท่ากันนะครับ แล้วก็อาจจะมีแสงที่มัน dim ลงไปแค่เล็กน้อย แต่โดยรวมแล้วมันไม่เพี้ยนนะครับ VA ก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับ ส่วน TN เนี่ย บรรลัยเลยนะครับบอกตรงว่าถ้าคุณมองตรงมันก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับแต่ถ้าคุณเอียงสักนิดหนึ่งเฮ้ยมันเริ่มเพี้ยนละถ้ามองด้านข้างเนี่ยบางทีแบบหลุดไปเลยนะครับแทบจะมองไม่เห็นเลย อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งของจอ TN นะครับแล้วก็ในเรื่องของความเที่ยงตรงของสีนะครับขอบเขตการรองรับแรงต่างๆ IPS และ VA มันจะดีกว่า TN มากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจอ TN เนี่ยถ้าให้ผมพูดกันแบบหยาบๆเลยนะก็คือไม่มีอะไรดีนะครับดีแค่ในเรื่อง refresh rate เพียงอย่างเดียวนะเมื่อเทียบกับ IPS แล้วก็ VA นะครับยุคสมัยปัจจุบันนะครับ IPS เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันก็สามารถดัน 240 Hz ได้แล้วนะครับ VA ก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณ 240 Hz เท่ากันเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะเลือก TN สูงกว่า IPS หรือว่า VA เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ 480 Hz เนี่ยมันเป็นโซนที่ไอตัว IPS หรือว่า VA ยังทำไม่ได้นะครับ ก็เลยยังต้องเป็น TN อยู่ในกรณีนี้ ข้อมูลที่ผมพูดตรงนี้เป็นแค่ข้อมูลคร่าวๆเท่านั้นนะครับ เป็นแบบภาพรวมใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วในเทคโนโลยีแต่ละประเภทเนี่ยมันมีรายละเอียดมากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งด่ากันนะว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะอย่างงู้นอย่างนี้ อันนี้เป็นหลักๆเฉยๆนะฮะ ส่วนไอจอของ AU Optronics AUO ตัวนี้ครับเขาเน้นเจาะกลุ่มตลาดเกมเมอร์ล้วนๆเลยนะครับ เกมเมอร์ที่เน้น speed อย่างเดียวนะครับ เอาไปเล่นเกม e-sport CSGO อะไรอย่างนี้นะครับ ที่ต้องการความลื่นไหลของภาพเป็นหลักนะครับ ไม่ได้เจาะกลุ่มตลาด designer creator ที่ต้องการความแม่นยำของสีอะไรแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าจอ TN 480 Hz เนี่ยน่าจะเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการ e-sport ที่ต้องการความรวดเร็วเป็นหลักนะครับ เพราะว่าใน e-sport เนี่ย refresh rate ยิ่งสูง response time ยิ่งต่ำถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับผู้เข้าแข่งขันเป็นอย่างมากนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่า ไอ้พวก panel อื่นๆอย่างเช่น IPS หรือว่า VA เนี่ยก็น่าจะดัน 480 Hz ตามมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ถึงเวลานั้นเนี่ยผมจะนับว่า 480 Hz เป็นมาตรฐานจริง ๆ ของตลาด เพราะปัจจุบันเนี่ยมันสามารถทำได้แค่ panel เดียว แล้วก็ panel นี้ยังมีข้อจำกัดมากมาย ผมก็เลยยังคิดว่าอาจจะยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ โดยรวมแล้วคุณคิดว่าคุณแยกออกไหม
Okay.
panel ไอ้ refresh rate สูงๆทั้งหลายเนี่ยครับมากขึ้นเกินเท่าไหร่คุณจะเริ่มรู้สึกแยกไม่ออกช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมตันที่ 240 Hz นะ ถ้ามากกว่านี้ผมจะรู้สึกแล้วว่ามันก็ไม่ได้ต่างกว่าเดิมสักเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะเวลาเราขยับเมาส์ 210 Hz เนี่ยมันก็ลื่นมากๆแล้วนะครับ ให้เปลี่ยนไปเป็น 300 Hz 360 Hz ผมก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ 300 Hz กับ 360 Hz เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้ก็ได้นะครับ ถ้าผมใช้ 360 Hz เป็นหลักแล้วกลับมาใช้ 240 Hz ก็อาจจะรู้สึกมันหน่วงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ไม่รู้ต้องบอกไว้ก่อน แต่สำหรับคุณล่ะครับ คุณคิดว่าเกินเท่าไหร่ถึงเกินความจำเป็นช่วยบอกผมหน่อย